เอากินเลย กินเลย กินคนเดียวเลย เอาตักคนเดียวเลย
เอาตามสบายนะ ผมขออนุญาตถ่ายรูปครับ
ไป เอาช้อนนี้ เอาไก่ไหม
เอาไก่ไหมลูก
วันนี้ก็พามาทั้งครอบครัวเลยนะครับ เอาเลยลูก เอาเลย เอาเต็มที่เลยลูก
ว้าว ว้าว ว้าว
กินดีๆ กินน้ำซุปด้วย น้ำซุป น้ำซุป
ดีเลยครับ
อุ่นๆ ไม่ร้อนหรอก
ยอดเลยครับเนี่ย
อุ่นๆ
ผมลงติ๊กต็อกเลยอ่ะ อันโปรโมท
มีอะไรบ้างอะลูก มีไก่ มีอะไรบ้าง ดูสิ
เอามามันจะข้างช่อง มันดื่มน้ำเหรอ เดี๋ยวพ่อไปเอามา น้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกินนี่ก่อน เดี๋ยวพ่อไปเอา
อร่อยนะลูก อร่อยมากเลยนะ
ลองชิมดิ
ลูกชิมก่อน ถ้าไม่อร่อยก็ค่อยว่าทีนึง ได้ไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม มีไก่ด้วยไหม
เอาไก่ด้วยเนาะ
น่องไก่เนี่ย จับเลย เดี๋ยวจะพ่อนเจ๊ก่อนนะ
อ๋อ ไม่เห็น ไก่เรา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
พ่อนเจ๊เนาะก็นะ เจ๊จุนรถแต่ก็หาปีกการเหมือนนอกเสีย
อร่อยไหม
ตักดีๆ นะ ตักดีๆ นะ
ดูซิ น้องจะเอาช้อนเลยนะ น้องจะเล่นช้อนนะลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ฮะ
กินเย็นๆ เนาะ
ลูกกินหนังไก่ไหมลูก
เดี๋ยวเริ่มหมด
โอ้โอ้ ไอ้น้องเอาช้อนทิ้งแล้ว
น้ำปลาไม่อร่อย พริก
น้ำพริกอะลูก
น้ำจิ้มอะ ข้าวไก่อะ
ฮะ
ข้างๆ เดี๋ยวพ่อใจ พ่อใจกว่าครับ
กินคนเดียวเลย โตแล้ว
เข้ากับบรรยากาศพอดีเนาะ
เจ้า
บ่ฮ้อนบ่เย็น
กินเยอะๆ เลยลูก จะได้โตๆ
ต้องการหยังเพิ่มก็เอิ้นได้เลยนะครับ
เจ้า
น้ำซุป น้ำจิ้ม ได้หมดเลย
กั๋วเบาๆ ครับ
ร้อนนะ น้ำซุปอะ เป่าก่อน
เป่าก่อน เป่าก่อน
เป่าก่อนลูก มันร้อนนะ
เป็นกระต่ายกินเสร็จหรอ พ่อเป่าก่อน
ประมาณ
ก็หลง เดี๋ยวก็จะทำให้ บอกเปิ้นแต่นอกก็เลยหมอ พอตัวช่วยเย็นๆ มา พ่อเป่านะ พ่อเป่าเย็นแล้ว ลองชิมนิดนึง
เดี๋ยวมันก็เย็นแล้วลูก อร่อยไหม เดี๋ยวไปพาพี่มากินด้วยเนาะ พี่จีอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่จีบอกข้าวอยู่
พี่จีไปพิโลกแล้ว
เดินไปรับ
กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยไปรับมากินด้วยกัน
มันหมดอ่ะ มันยังไม่หมดอ่ะ
พ่อทำให้ตรงนะ
เห็นไหม น้องอยากกินด้วยอ่ะ ดูสิ น้องว่าน้องจะกินด้วย เห็นไหม
เราต้องสั่งกันนะ กินดีๆ สิ
ไม่เอาลูก ไม่เอา
เรากินน้ำแข็งด้วย
น้ำแข็งมันเย็นลูก เอาน้ำซุปนั่นแหละ
เดี๋ยวพ่อไปตักน้ำมาให้แล้ว กินก่อน
เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมาให้
เดี๋ยวพ่อเอาไปเอาเกี้ยวของเรามาใส่มาให้กิน
มันอยู่ไหนแล้ว
อยู่ในรถน่ะ
อยู่ในรถ พ่อจ๋า
เอาอีกไหม เราจะแค่มากินดีๆ เลย เริ่มหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อตักให้เอา
เอาของเธอ
อันนั้นน้ำซุปอะลูก พี่เปิ้ลใส่น้ำซุปเลย อ๋อ ลูกอยากกินอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
น้ำปลา
อร่อยใช่ไหมอันเนี้ย ใช่ไหม พริกมันเผ็ดนะลูก ลูกกินไม่ได้หรอก พริกอันนี้เผ็ด เผ็ดนะ ลูกกินไม่ได้
ผมน้อง
ไม่กินแล้ว พ่อจะกินหรือเปล่า ถ้าพ่อกินพ่อก็ใส่
เอาข้าว
ไม่กินแล้วนะ
โดน
อืม
ลูกกินไหม ลูกกินเห็นไหม เดี๋ยวพ่อตัดให้เลยแล้ว
อืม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 
จะแกกิน เร็วๆเดี๋ยวพ่อจะไปตัดหนังให้กินแล้ว อืม ไม่กินแล้วเหรอ กินไหม กินก็กินสิ ไม่กินไก่นะพ่อกินแล้วนะ กินไหม
น่ารักค่ะ
กิน
โอ้ลูกจะกินได้เหรอลูกกินได้เหรอเรากินได้เหรอ เรา5 เดือนอยู่นะเรากินได้เหรอลูกกินนมเอา ลูกกินได้เหรอลูกโอ้เดี๋ยวลูกกินได้ไม่เอาให้ อันนี้ลูกกินไม่ได้ลูก
โอ้โห เยี่ยมเลยลูกโอ้โห อันตัวเล็กก็กินได้อยู่ก้า
ตัวเล็กยัง
จีๆเนาะ
เดี๋ยว
เนาะ5 เดือนพอโอ้โหคอแข็งนะ
5 เดือนอยู่
ให้กินขนาดละ ผมนอกเหรอนอกพ่อฮะพ่อจะกุ๊กกู้นะมันจอนเหนือแต่จ้าเนาะ เดี๋ยวรอเย็นก่อนนะเย็นก่อนนะ เดี๋ยวนอกจะจ้าเดี๋ยวนะ
อ่ะกินของแม่ก็ได้แล้วเนี่ยของแม่เหลือเยอะ ของแม่เย็นละ อ่ะ
พ่อทำของเย็นๆให้เอานี้ใส่ไหมน้ำปลาใส่
พ่อใส่น้ำปลาอร่อยๆแล้วเนี่ย
ไม่กินแล้วเหรอ
อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ
พ่อตายเหรอ
เนี่ยแม่บอกว่าไม่กินข้าวมันจะแสบท้องอ่ะเห็นไหม เนี่ยไม่ชอบกินข้าวน่ะ เวลากินเยอะๆมันท้องอืดเนี่ยเห็นไหมกระเพาะไม่ดีแล้วอ่ะ แม่บอกว่าอย่ากินขนมเยอะกินข้าวเยอะๆจะได้ไม่แสบท้อง
เราจำได้จริงขนม
อืมกินขนมเยอะๆมันก็แสบท้องอยู่
ต้องเอาอันนี้เขาเอาอันนี้ใส่
อืม
กินดีๆสิอย่ากินเลอะสิ
บอกคนนั้น
ลงเหรอ จะลงไหม
อิ่มหรือยังอิ่มยัง
กินหนังเดี๋ยวพ่อไปเอา
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้
ลงก่อน อยู่นี่รอพ่อเดี๋ยวพ่อไปเอา
เดี๋ยวพ่อมาให้
เดี๋ยวพ่อไปเอา
อื
ไม่ใช่ตรงนั้นเดี๋ยวพ่อมาเอาอันนี้ตัดเคี่ยวหมู
ม โอ้ลูกอยากกินเหรอลูก
วันนี้คุณอย่างดีครับ
พ่อเอานมมาให้น้องด้วยพ่อ
ครับ
พ่อเอานมมาให้น้องด้วย
พ่อหัว เอาอย่างนี้เนาะ
พ่อ
พ่อตักน้ำใส่นี่
เอานมมาให้น้องด้วย
ตักน้ำใส่นี่
น้องเอาไปผ่า
นะนมลูกอยู่เนี่ย นี่ไง
ไม่กินแล้วเหรอ กินน้ำเอา
กินข้าวด้วย กินน้ำด้วย
กินข้าวด้วย กินน้ำด้วย เดี๋ยว เนี่ยตอนเด็กพ่ออุ้มก็ขึ้น เราจะแม่ พ่อเข้าไปพ่อจะได้
เออ แม่ทำให้ แม่ทำให้ เออ เนี่ย เนี่ย
เนี่ยตอนเด็กพ่อจางส่งไปใกล้ๆ ก่อน
รถวิ่งแล้วก็ รถ
มาเลย กินเลยแล้ว จะกลับบ้านแล้ว
แข่งก็
ก็จะนำมาเองคือฮะ จะนอกเองคือพ่อนอกไป ลงไป
เอาแม่เอาไว้
แต่ลูกสี ลูกสีเหมือนลูกแข่งกัน
เดี๋ยวมันจะตกลูก
กินข้าวเสร็จก่อนจึง
เราจะเอา อาจจะเอาน้ำอันนั้นเหรอ เอาราดข้าวไอ้ไทยเลย เออ
สีดีๆ ก่อน
เดี๋ยว กินแล้ว
ไม่เสร็จ
เจ็บท้องเหรอ ไม่เจ็บก็กินสิ
เนี่ย
มันหายไปแล้ว
แม่บอกว่าให้กินข้าวเนี่ย กินแต่ขนมอ่ะ เห็นไหม
เอา
มันแสบท้องอย่างนี้แหละ
เอา ไม่กินพ่อกินนะ เดี๋ยวพ่อกินหมดแล้วนะ เอา
มีท้องอืดแล้ว
ข้างนอกแค่อีกยัง โน้ก็หลงก็เป็น นอกให้พ่อหน่อย
ที่เมื่อวานรู้สึกกินขนมแล้ว
ต้องกินขนมเยอะๆ ลูก
ที่เมื่อวานรู้เลย
เออ เมื่อวานเหรอ
เมื่อวานที่รู้สึกกินขนม กินขนมเสร็จ
แล้ววันนี้กินไหม
วันนี้ไม่กิน
กินข้าวไหม ไม่กินก็ลง กินน้ำก็ลงไป เดี๋ยวพ่ออุ้มลงไป
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว ซ้ำลงไปกอบแล้วก็ลงไปซะนะ ลงเดี๋ยวมาพ่อนอกแกไปปะ
เผ็ด
โอ้โห ช่างกูจะไล่ละ
ไม่อยากกินแล้ว
อืม
เล่นอย่างเดียว
เอามาให้พ่อกิน
เดือนละ60,000อ่ะ
ฮะ
อย่าไปห้องน้ำเหรอลูก
ห้องน้ำเหรอ ไปขี้แล้วไปฉี่
คิดง่ายๆเลย
หืม
เอาต่ำๆก็ได้เนาะ
ไปให้ไปฉี่ป่ะ
คือเป็นรายได้ที่เขาหับไว้นี่คือได้50,000นี่นะเนาะ พักพักนี่รวมมา 30,000
ห้องนั่งอยู่ไหนอ่ะ
ตีง่ายคือมัดติดหัวมือนะ ครับ ครับ
ไหนห้องนั่งอยู่ไหน
ลูกใช่ไหม
อืม ไม่เอาแค่นี้ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม ไม่เอาแล้วเหรอลูก อืม ไม่ไหว อืม อืมอืม เอานมอยู่นี่ไงลูก อืม อืมอืม ลูกอยากกินเหรอลูกโตไวๆเดี๋ยวแม่จะเอาให้กิน โอเคไหม อืมโตไวๆเดี๋ยวแม่เอาให้กิน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมอยากกินแล้วเนี่ย อืมเก็บ เอาเก็บ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เขาอยู่ในนี้น่ะ เอาอีกเหรอ อย่างนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอพี่ก่อน โอ้ ไม่เอาแล้วเหรอลูก แม่อุ้มดีๆ อย่าเล่นนะลูก อุ้ย รอพี่ก่อน ดูหูสิ หูไหนลูก แดงๆ อยู่ที่ไหน เออ อันนี้ไง นี่ไง นะ เฮ้ โชโดนิซันโช นิซันโช เฮ้ โชโดนิซันโช นิซันโช
หัวเข่าถลอกนะเนี่ย
พ่อเอาตังค์ตรงนั้นน่ะ
ไม่
女生出 เฮ้ย
ข้าวเหนียว
I 女生
ครับ
女生
140 บาทครับ
N E N
ตับ
N
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย นี่แม่ไปตั้งป่อไว้เนาะ